โช้ค Profender drift กับ Fitz ต่างกันที่ตรงไหนบ้าง แล้วเลือกตัวไหนดี วันนี้ผมมาแนะนำวิธีการเลือกซื้อสองตัวนี้ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาโช้ค Profender แล้วก็ชอบค่ายนี้นะครับ มาดูที่โช้คด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ จะได้ดูข้อแตกต่างว่า สอง ตัวเนี้ยมีข้อแตกต่างกันจุดไหนบ้างนะครับ โช้คด้านหน้าที่เห็นได้เรื่องความแตกต่างก็คือเรื่องของสีนะครับ ตัว Drift จะออกทางน้ำตาลแดง แล้วก็ตัว Fitz นะครับที่เป็นกระบอกใหญ่ก็จะออกไปทางเทาดำนะครับ ที่เห็นได้ชัดก็คือตัวความใหญ่ของตัว diameter กระบอกสูบนะครับ ตัว Fitz ถือว่าเป็นตัวท็อปจะให้ diameter กระบอกสูบมาค่อนข้างใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ ห้าสิบสองมิลลิเมตรนะครับในเรื่องของตัว diameter นะครับ ก็จะทำให้ได้เปรียบเรื่องการ ที่มีลูกสูบใหญ่คือการ control ในช่วงความเร็วสูงทำได้นิ่งกว่า แล้วก็ firm กระชับมากกว่านะครับ แล้วก็ตัว Drift นะครับก็จะมีตัว diameter กระบอกสูบนะครับ ตรงนี้อยู่ที่ สี่สิบหกมิลลิเมตรก็จะต่างกันอยู่ หก มิลนะครับ มีผลในเรื่องไหนบ้าง ก็อย่างแรกเลยนะครับ การที่มีลูกสูบที่ใหญ่นะครับ เวลาเราปรับโช้คที่นุ่มเท่ากันนะครับ สมมติในความเร็วต่ำนุ่มเท่ากัน แต่เวลาขับความเร็วสูง ตัวที่มี diameter กระบอกสูบที่ใหญ่จะ control รถได้นิ่งกว่า หนึบกว่าเกาะถนน คงตัวน้อยกว่านะครับ แล้วก็สามารถเซตการใช้งานได้ย่านที่กว้างกว่า แล้วก็ให้ feeling สามารถปรับเซตได้ตั้งแต่แนวใช้งาน แล้วก็ไปถึงแนวที่ใช้ performance สูงตัวกระบอกสูบที่ใหญ่ก็จะตอบโจทย์ได้มากกว่านะครับ แต่ถามว่าตัว Drift Series เพียงพอต่อการใช้งานหรือไปขับซิ่งไหม ถ้าเกิดเป็นสเปคตลาดก็ถือว่าเพียงพอเพราะว่าไซส์ diameter กระบอกสูบในตลาดก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเพียงพอแล้ว เพราะว่าด้วยการดีไซน์ของทางค่าย Profender มีการใช้เครื่องทดสอบ vibration แล้วก็วิ่งทดสอบในถนนบ้านเรา ก็มีการปรับปรุงพวกค่าวาล์วค่าน้ำมัน แล้วก็ตัว การเรียงแผ่นวาล์วต่างๆ เพื่อให้ตอบโจทย์กับถนนเมืองไทย แล้วก็ตอบโจทย์กับลูกค้าที่ต้องการจัดทรงสวย ให้ช่วงความเร็วต่ำได้ feeling ที่นุ่มนวลเก็บรายต่อดี แล้วก็ความเร็วสูงตัวนี้ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีได้ค่อนข้างชัดเจนกว่าโช้คเดิม มีความหนึบมีความเกาะถนน มีความนิ่งในการใช้ความเร็วดีของเดิมค่อนข้างชัดเจน ถือว่าเป็นโช้คที่ค่อนข้างตอบโจทย์สายถนนเมืองไทย สายซิ่งเน้นจัดทรงสวยความเร็วต่ำให้ความนุ่มนวลไม่แข็งกระด้าง ตัว Drift ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ แล้วก็ ตัวต่อมา Fitz Fitz ดีกว่าตัว Drift Series ราคาต่างกันแล้วมันดีกว่าตรงไหนด้วยเรื่องของ diameter กระบอกสูบที่ใหญ่ทำให้ช่วงความเร็วต่ำเขาทำได้ค่อนข้างนุ่มนวลเก็บรายต่อได้ดีกว่า แล้วก็เนียนกว่า แล้วก็ในช่วงความเร็วสูงด้วย diameter กระบอกสูบที่ใหญ่ทำให้ตัววาล์ว control ตัวรถได้นิ่งกว่า คงตัวน้อยกว่า แล้วก็ให้ความหนึบที่มากกว่าในช่วงความเร็วสูง ซึ่งในความนุ่มที่เท่ากันสามารถทำได้นิ่งกว่าทำได้ performance สูงกว่าในการใช้ความเร็วนะครับสำหรับสายที่ต้องการขับขี่ performance สูงๆอยากได้ความหนึบอยากได้ความเกาะถนนในช่วงการใช้ความเร็ว ก็ตัว Fitz จะค่อนข้างตอบโจทย์ในการใช้ความเร็วสูงที่ดีกว่า แล้วก็ตัวการใช้งานความเร็วต่ำปานกลางก็ถือว่าทำออกมาใกล้เคียงกันนะครับ ขึ้นอยู่กับงบประมาณลูกค้าที่เลือกใช้ ถ้าสเต็ปเน้น performance สูง ต้องการขับความเร็วสูงดีๆ ตัว Fitz Z ก็ค่อนข้างตอบโจทย์กว่านะครับ แต่ถ้าเกิดใช้งานทั่วไปมีซิ่งบ้างในบางครั้ง แล้วก็ใช้ความเร็วสูง แต่ไม่ได้แบบว่าต้องการโช้คที่ high performance ขนาดนั้น ก็ตัว Drift Series ก็เพียงพอต่อสเต็ปการใช้งานกับการจัดทรง แล้วก็กับการขับซิ่งขับเร็วตัว Drift ก็เพียงพอต่อการใช้งาน แล้วก็ตัวสปริง ด้านหน้าก็ที่ดูลักษณะความสูงก็ใกล้เคียงกันค่า K สปริงก็ใกล้เคียงกัน ตรงนี้ก็อาจจะไม่ได้แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ส่วนเรื่องของขนาดแกนนะครับ แกนตรงนี้ก็เป็นขนาด เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับ ก็จะเป็นขนาดแกน ยี่สิบ ตัว Drift Series ก็จะเป็น ยี่สิบ มิลเท่ากัน ตรงนี้ก็จะไม่ได้แตกต่าง แตกต่างที่เห็นได้ชัดก็คือเรื่องของตัว diameter กระบอกสูบนะครับที่แตกต่างกันชัดเจน แล้วก็สามารถปรับนุ่มแข็งได้ สิบหก ระดับเช่นเดียวกันนะครับ โอเค ก็ด้านหน้าก็จะแตกต่างกันประมาณนี้ ส่วนด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมหยิบมาให้ดู ด้านหลังก็เหมือนเหมือนกันครับ ก็ต่างที่สีสันแล้วก็ตัว diameter กระบอกสูบ ก็ตัว Fitz Z ก็ใหญ่กว่า ตัว Drift ก็จะเล็กลงมากว่านะครับ สามารถเปิดซ่อมเปิดสวิตช์เปลี่ยนน้ำมันเปลี่ยนซีลเพื่อนำกลับมาให้โช้คมีประสิทธิภาพใกล้เคียงของใหม่ได้ทั้งคู่นะครับในสำหรับด้านหลังก็จะเป็นแกนขนาด สิบสี่ มิลเท่ากันนะครับที่ผมวัด ปรับนุ่มแข็งได้ สิบหก ระดับเหมือนกันครับผมถ้วยหลังตัวนี้ข้อแตกต่างจุดหนึ่งถ้วยหลังตัวนี้มีความยาวเท่ากันนะครับ ก็ต่างกันที่ตัวสปริง สปริงของตัว ทาง Drift Series สามารถจัดทรงได้เตี้ยกว่า ก็คือเขา ลดข้อด้อยของตัว Fitz Z ที่สามารถจัดทรงได้ไม่ค่อยเตี้ยเท่าไหร่ ยังไม่ค่อยถูกใจสายโหลดเตี้ย ก็เลยทำตัว Drift ออกมา สามารถปรับได้เตี้ยกว่าตัว Fitz Z นะครับ ด้วยความยาวสปริงข้างหลังที่เตี้ยกว่านะครับ ส่วนตัว ความยาวของตัวตัว Fitz Z ความยาวสปริงเขาจะสูงกว่าทำให้จัดทรงได้ fitment บางคนก็ถือว่าโอเคแล้วบางคนถือว่ายังเตี้ยไม่ถูกใจก็ต่างกันที่จุดนี้นะครับ ส่วนหลักๆอื่นๆก็จะมีความคล้ายความใกล้เคียงกันวัสดุที่ทำออกมาก็คือเหมือนกันทุกอย่างต่างกันที่สีสันแล้วก็ตัว diameter กระบอกสูบหลักๆ แล้วก็เรื่องการจัดทรงนะครับ ก็ตัว Drift สามารถโหลดได้เตี้ยกว่า Fitz Z Fitz Z ก็จะได้เตี้ยอยู่ประมาณหนึ่งสำหรับ body บางรุ่นนะครับ แต่บางคนก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานหรือทรงรถที่ถูกใจแล้ว เน้นลูกค้ากลุ่มที่เป็นสายออกพ่อบ้าน มีซิ่งบ้างในบางครั้ง หรือมีจังหวะใช้ความเร็ว ก็ยังคงความนุ่มนวลในการใช้รถในช่วงความเร็วต่ำได้ดีทั้งคู่นะครับ เก็บรายต่อได้ค่อนข้างนุ่มนวลไม่ตึงตัง ตัว Drift ก็ในงบประมาณไม่เกิน สองหมื่น บาท ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นน้องใหม่ที่ค่อนข้างมาแรงนะครับ ตัวนี้ถือว่าทำ feeling ออกมาได้ค่อนข้างถูกใจวัยรุ่นหลาย ๆ คนเลยนะครับ ส่วน Fitz Z ตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวเจ้าตลาดในสายกลุ่มงบประมาณไม่เกิน สามหมื่น ตัวนี้อยู่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ก็ถือว่าสำหรับสายที่มีครอบครัวมีพ่อแม่ใช้งานมีลูกทำช่วงความเร็วต่ำได้นุ่มได้ smooth เก็บรายต่อได้เนียนทำให้การใช้งานสบายมากกว่า แล้วก็ความเร็วสูงถือว่าเขาก็ยังทำได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็คือเซตออกมาได้ในทิศทางที่ตัวรถนิ่งหนึบเกาะถนน แล้วก็ใช้ความเร็วสูงแช่ยาวตัวนี้ถือว่าทำได้ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ ก็ถ้าเกิดมีงบประมาณที่ถึง Fitz Z ก็จะเป็นโช้คที่ค่อนข้างน่าเล่น ตัวนี้ผมก็ใส่อยู่ในรถตัวผมเองด้วยความที่ชอบความนุ่มนวลในช่วงความเร็วต่ำคือว่าครอบครัวผมการใช้งานลูกผมพ่อแม่ผมรับได้ในช่วงความเร็วต่ำเขาให้ความนุ่มนวลใกล้เคียงโช้คเดิมนะครับ แล้วก็ความเร็วสูงตัวเนี้ยจังหวะที่ผมอยากออกไปขับรถเล่นอยากใช้ความเร็วอยากจังหวะมุด test ไปขับรถเล่นแบบสนุกสนุกตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะให้ความหนึบความเกาะถนนในช่วงความเร็วสูงได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ผมบอย Street Racing ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ